ดูอีกด้านหนึ่ง
ส่วน รถไฟดูการบินละมาดูรถไฟกันหน่อยรถไฟทางคู่รอบแรกเขาจะคุยกันแล้วตกลงไปแล้วระหว่างไทยกับจีน
มาแล้ว ฮะ
คราวนี้จะมาคุยกันตั้งคณะกรรมการร่วมสองฝ่ายไทยก็จะเป็น ชุดหนึ่งแล้วก็ทางจีนก็จะเป็นชุดหนึ่ง
ครับ
โดยพลอากาศเอกประจิน จั่นตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็บอกว่าเดี๋ยว 20 ถึง 22 มกราคมจะมีการพูดคุยนัดหารือกันระหว่างไทยกับจีนถึงกรอบการทำงานครั้งแรกของสองฝ่ายหลังจากทำ MOU กันไปในการดำเนินการโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ขนาดมาตรฐานนะครับ ขนาดรางเนี่ย 1.435 เมตรทำไปเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมาก็เส้นทางไล่มาตั้งแต่หนองคายโคราชแก่งคอยท่าเรือมาบตาพุดนะครับรวมแล้วก็ 734 กิโลเมตรและอีกหนึ่งเส้นทางแก่งคอยกรุงเทพ 133 กิโลเมตรความเร็วก็จะอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นการลงทุนไปให้ไป <coughs> ขอไปฮะภายใต้กรอบการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของไทยตั้งแต่ปี 2558 จนถึงปี 2565 นะครับ
ครับก็20 ถึง 22 มกราคมนี้เขาจะไปดูว่า รูปแบบการตั้งคณะกรรมการสองฝ่ายจะเป็นยังไงจะต้องไปกำหนดกรอบการทำงานครับไม่ว่าจะเป็นการสำรวจการออกแบบการทำงบลงทุนต้องไปเวนคืนที่ดิน
ครับ
การพิจารณาต้องดูว่าไอ้เส้นทางรถไฟเนี่ยจะใช้เส้นทางเดิมไหมหรือว่าจะเป็นเส้นทางใหม่ วันที่ 5-7 กุมภาก็จะมาดูว่าแล้วรูปแบบการลงทุนจะเป็นยังไงเงินเนี่ยจะเอาที่ไหนมาใช้ซึ่งรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์ปลัดกระทรวงการคลังคุณรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ก็จะเป็นคนไปเจรจานะครับ ปลายเดือนกุมภาถึงมีนาคมก็จะเริ่มไปสำรวจพื้นที่ก่อสร้างและว่าจะเป็นยังไงบ้างอันนี้น่าจะใช้เวลา6เดือน พอสิงหากันยาก็จะสรุปตัวเลขงบลงทุนครับว่าต้องใช้ยังไงเท่าไหร่เอามาจากไหน
ครับ
ซึ่งเทคโนโลยีก่อสร้างเนี่ยจีนจะมาวางระบบรางจะมาดูเรื่องของการเดินรถก่อนสิ้นปีนี้ก็จะมีความชัดเจนแล้วว่าหน่วยงานไหนจะเข้ามาทำหน้าที่เดินรถจะมาบริหารจัดการรถไฟทางคู่เส้นนี้นะครับเขาบอกว่าน่าจะเสร็จก่อนแผน2ปีหรือว่าภายในปี59ปี60นี่แหละจากเดิมที่วางแผน4ปีนะครับก็คือ59ถึง62ก็แปลว่าภายในทศวรรษนี้ของพุทธศักราช2560น่าจะได้เห็นรถไฟทางคู่เสร็จ
อีก 2 ปี เอารอกันนิดหนึ่งนะฮะเส้นทางการคมนาคมขนส่งแล้วก็การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน
แล้วถ้าเปลี่ยนรัฐบาลจะช้าขึ้นอีกไหม
ก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งคณะทำงานขึ้นมาแล้วก็ต้องดูว่าคณะกรรมการชุดนี้จะเดินหน้าอย่างไง